สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่องมณธิดา ชาแนลนะคะมื้อนี้นำเสนอเมนูไก่ใต้น้ำเลยพี่น้อง หลังจากเตรียมเครื่องเตรียมไก่แล้วก็ มาโขลกเครื่องปรุงกันนะคะ มาตำเครื่องปรุงกัน ซึ่งเครื่องปรุงก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดและใบกะเพรานะคะ หั่นตะไคร้ก่อน ตะไคร้ใส่เยอะๆเลยนะคะ ใส่ให้หลายที่สุด ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ในส่วนของข่าไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าข่ามันใส่แล้วมันอบเครื่อง ใส่2อันก็พอ ข่าตะไคร้พวกนี้ของเจ้าของเองนะคะ เก็บอยู่หลังบ้านนี่ง่ายๆเนาะ ข่านี่ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ โอ้ ข่าเริ่มแก่หั่นยากจักหน่อย มันเริ่มแหลกแล้วนะคะ ใส่2อันพอ ใส่หลายอมเครื่อง สังเกตว่าถ้าใส่ข่าหลายๆแล้วมันสิจืด แล้วกินมันสิปรุงยากนะคะ อันนี้ใส่ตะไคร้เพิ่มอีกเนาะ ในส่วนของใบมะกรูดก็โขลกใส่กับบักพริกไปนำเลยก็ได้ เดี๋ยวส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่ตอนปรุงนะคะ ตอนคน ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้แหลกเลยเนาะ ในส่วนของไก่มื้อนี้เราใส่ไก่พันธุ์เนาะ บ่ค่อยมักไก่บ้านปานใดพี่น้อง เพราะไก่บ้านบ่ค่อยมีเนื้อ มีแต่กระดูก ไก่พันธุ์มันจั่งเนื้อหลาย เนาะ ไก่แหลกแล้ว สักครู่นะคะ เมนูที่เอาไว้ทำญาติๆมาร่วมกันนะพี่น้อง ปีใหม่ไปเฮ็ดกินอยู่นาก็ได้ หาไก่บ้านก็ได้เนาะ เอามาเฮ็ดกิน กินหลายๆคนให้กิน กินหลายคนจั่งแซ่บพี่น้อง อันนี้น่าจะใกล้ละเอียดแล้วนะคะ อีกสักครู่นะคะ ไก่เราเตรียมไว้แล้ว ซื้อมา1ตัวนะคะ โตบักใหญ่ ราคา100เดียว บ่สู้ราคาไก่บ้านนะคะ ไก่บ้าน200เอา วันนี้เอาเครื่องมาใส่ ผสมลง เทลงไปเลยนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ถ้าใส่เครื่องบ่ถึงมันสิคาวเด้พี่น้อง เราต้องใส่ข่าตะไคร้ ให้ถึง แล้วก็บักพริกให้ถึง บ่ซั้นมันสิคาว เทลงไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากเผ็ดใส่ลูกโดดเพิ่มค่ะ ลูกโดดเนี่ยก็คือบักพริกดิบ บักพริกดิบอ่อนเนาะ ใส่เข้าไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันก่อนจั่งปรุง คนให้เข้ากันเลย
บ่ ยำเนาะ เนื้อปรุงพี่น้อง ใส่ไปเลย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ ขึ้นไปเปิดดู น้ำมันหอย ที่จริงใส่นมสดนำเลยนี่ จั่งแซ่บ แต่ว่าขี้เกียจ มันไม่ออริจินอล กะทิวะ แซ่บวะครับ ใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค น้ำตาลนิดนึงนะคะ น้ำสีเข้มผด ใส่น้ำตาลตัด ชูรสนะคะเดี๋ยว นี่นะคะ คนมาเนี่ย คน ไม่มีทัพพีนะคะ สูตรเด็ดนะคะใส่กะเพรานำ กะเพรากับพริกลูกโดด นี่ใส่เข้าไปเลยผู้ใดมักเผ็ดยำกินเลย เติมน้ำเล็กน้อยนะคะก้อนนั้นเนี่ย ก้อนข้าวสีขาวใส่ สูตรจะได้หมอมาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้นะคะ ว้าว เดี๋ยวไปหาทัพพีกัน ใกล้สุกแล้วนะคะ น้ำเยอะนิดนึง